สวัสดีเพื่อนๆเอ่อนี่ก็ มายืด พี วี ซี เอ่อแท่นไม้ตัวนี้นะครับยืด พี วี ซี นี่แท่นไม้ตัวนี้ คือเราผลิตเครื่องมือผลไม้ก็คือเราไม่ต้องใช้ไม้นี้ เพื่อนที่ เอ่อยังไม่เห็นรายละเอียดที่ก็คือก็มาได้เพิ่มเติมนะครับ ก็เป็น พี วี ซี ใช้ตัวนี้เลยเครื่องมือนี้ก็ผลไม้นะบอกว่ายี่สิบชนิดนะครับเดี๋ยวผมก็ยืด พี วี ซี นี้ก่อนนะครับนะ เพราะว่าดึงให้ถึงแล้วก็ต้องจุ่มน้ำอีกทีให้มันแข็งนะครับเพราะถ้าดึงไปเลยมันก็ขาด ตั้งแต่เดี๋ยวเอาไปเอ่อ หล่นไฟไหม้อีกที พอยืดแล้วก็ตอนต้นดึงก็ต้องไปรดน้ำ แต่ว่าตัวนี้อยากคิดนะครับมันก็ไม่ไม่อายตัวนี้ เออไปดึงถ้าว่าดึงเลยมันก็ขาดมันต้อง เอารดน้ำเลย ถ้าว่าดึงไปทีเดียวเลยมันก็ขาด ก็ตัวนี้ถือว่าอยากเล่ามาอายว่านะครับ แต่ว่าถ้าว่าเปื่อนๆลองเล่ก็ได้ อ่าโอเค ก็เอ่อ วิธีนี้ก็คือ จ่ายแต่ไม้นี่นะครับไม่ต้องมีไม้เอ่อก็ใจอันก็รู้สึกว่าดีสะดวกเลยแต่ว่า เอ่อ ผมลองดึงไม้อีกอันหนึ่ง แล้วตอนเช้าผมดึงผมดึงอันนี้ดึงง่าย ดึงอันนี้อายแต่ว่า เพราะว่าตอนตอนเย็นดึงพอดึงอันนี้ดึงยากมากเลยผมดึงไปไล่กลางมันกาดกัน แต่ว่านี่ก็จ่ายได้แล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วแต่ว่ามันดึงยาก ก็ถ้าเปิดเปิดประดิษฐ์ก็ให้เปิดตัดสินใจเองนะครับว่าจะจ่ายไม้แบบนี้หรือว่าจะจ่ายแบบนี้นะครับตัวนี้ผมปั๊มกัน นั่นสามสิบนาทีได้แต่ว่าต้นเจ้าดึง ดึงพรุดเดียวเลยมันมันก็ปอดีของมันเองถึงก็ผมนึกว่าอาย การนี้ ให้เปิดตัดสินใจเองนะครับก็ให้มาได้เพิ่มเติม การใช้งานนะครับ ส่วนการผลิตก็ให้เปิดเปิดสังเกตในคลิปต่างๆที่ผมไปลงไปแล้วก็คือเล่แล้วก็ ประดิษฐ์จ่ายเองได้นะครับ